นั่งได้อยู่ห้าคนนะ ขั้นเหือมีหนึ่งสองสามสี่ ห้าขั้นเหือพอดีว่าเอาเอา ปลาเถอะท่านี่โอ้ โอ้ โอ้ถือฝูงมันเนาะ
ฝูงเดียว
ฝูงเดียว โอ้ยปลดในไรเด็บบาทนี่ ปลดปลดปลาก่อนเด้อพี่น้องเลย จะได้จากโตเนาะหอมนี่เนาะ เห็นปลาอยู่ว่าหอมนี่
ได้ไหม
เออเลยแล้วเอาแล้ว โอ้หนึ่งสองสาม สามโต บ่ ใส่เบิ้งปลา ว้าวเถอะ ขาวจันพันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แม่นยังอันนี้ เห็นบ่ปลา สีสีโยขึ้นเลยสียักสีโยขึ้นแล้ว ปลายางขึ้นปลายางขึ้น กำลังจะปลดปลา ปลดนี่มันก็ฮอดหนึ่งโมงแล้วนี่
ได้ว่าดีนะ ได้ว่าช้าง ได้อยู่บ่ได้
สาวสาวสาว
โอ้ย
สาว โอ้นับบ่ได้แล้วแบบนี้พี่น้องเอ้ย
โอ้ยปลาน้อยหนึ่ง
นับบ่ได้ครับ ยกขึ้นยกขึ้นเอาใหญ่มันขาด โอ้โหเฮ้ย เต็มมอง เบิดเท่านี้บ่ ฮะ
ปลานี่
น่าจะปลดเนาะ
โอ้เกลืออีก
จังน้อยยังขึ้นมา
เกลือมันยังลายอยู่
มันเริ่มถึก
เบิดแล้ว เบา
เบิดเราก็จัก
เบิดแล้วกูด้วย เบากูด้วย แล้ววันละ
ส่งให้เขาไอ้ตุ้นเบิ่ง
คนเดียวเลย
ยังนักอยู่ตี
รอบเลย
บักบานปลาบักบานบักบานมานี่
เออ
แม่นโจกตี สองโลบุรุษโอ้ยบ่ฮอดดอกโลครึ่งไปตัวนี้ บ่ฮอดสองโล เฮือเต็มเลย หัวหน้าเขายังถามหาปลาบักบาน แรงรอบแรง ไปรอบเดียว ลงมองบ่สุดมองซ้ำนี่ เต็มอับยับ นี่รอบหนึ่ง เวลาสิเบิดละ จักสิได้หรือบ่เด้อปลาก็ได้